หลังจาก ที่ไปเอาข้าวโพดมาแล้วนะคะต้มเสร็จเรียบร้อยค่ะไม่ได้ไปหักนะคะเราก็จะกลับบ้านนะคะบ้านนาเราฝั่งนี้ ในสวนบนนะคะ ฝั่งบนนี้เนาะต้นทางออกไปนู่นครับ สวนมะพร้าวนะครับ ไปค่ะแล้วก็ลูกๆของดิฉันนะคะวันนี้ดิฉันเดินมาค่ะ <coughs> เชิญชมท้องทุ่งนะคะ เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง อ้าวลูกๆให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้ยังคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็น ดารา <laughs> ลำบากลำบนก็ จะทนก้มหน้า จาก มัน ไปค่ะเข้าบ้านกันนะคะ ผักเต็มไปหมด นาข้าวเขียวขจีไร่อ้อยมี กลับมาอยู่บ้านพี่น้อง ชีวิตที่ผกผัน มีขึ้นมีลงเนาะ มันอยู่ที่เราว่าเราจะไปต่อหรือหยุด นะครับ ตัวเราเองเป็นคนเลือกเรา เลือกให้ตัวเราเองได้ ชีวิตของเราเป็นของเรานะคะ ไปค่ะ ดิฉันกำลังจะเข้าบ้านนะจ๊ะค่ะ พร้อมลูกๆของดิฉัน <laughs> สิบกว่าตัว ที่เฝ้าไร่ <coughs> ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ไม่มีใครอยู่ค่ะนอกจากเราหลังเดียวโดดๆนะคะและปลูกป่าล้อมรอบนะครับ อยู่กับธรรมชาติเนาะ สงบสุขไม่ต้องคิดอะไรมาก ไปค่ะ ไปค่ะนาคนพีค่ะตัวนี้เขาชื่อนาคนพี ตัวนี้ชื่อสายน้ำผึ้งค่ะ ตัวนี้ชื่อเจอรี่ตัวนั้นชื่อไทเกอร์ ส่วนตัวนั้นชื่อมุกดา สูบน้ำใส่ข้าวแห้งแล้วนะคะสระแห้งเดี๋ยวสิหาป่านะคะมื้อนี้ สระแห้งแล้วค่ะ โอ้หญ้าคามันหลายแท้กูจะเกี่ยวไปไผ่หญ้าแท้ <coughs> หญ้าเต็มโอ้สระบัวกอใหญ่มากค่ะ อยากกินแกงสายบัวสายบัวสายบัว <coughs> มาค่ะถึงบ้านดิฉันแล้วค่ะ บ้านน้อยกลางทุ่งนะคะ โอ้ดอกกระบองเพชรของเดียนออกดอกนะคะ มีความออกดอกค่ะเบาๆนะคะสวยงาม นะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ โอ้ยลกค่ะไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวโพดก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้า